โอ้โห ตอนนี้ปีศาจแดงซวยจริงๆเลยนะครับ ล่าสุดมีรายงานบอกว่าเซร์คิโอ เรกีล่อนเจ็บนะครับ แมนยูไม่มีแบ็กซ้ายซีเนียร์แล้วตอนนี้ครับมาตามกันหน่อยครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเจอข่าวร้ายอีกแล้วครับ เมื่อรายงานล่าสุดจากเดลันติครับบอกว่าเซร์คิโอ เรกีล่อนได้รับบาดเจ็บซึ่งไม่น่าจะกลับมาได้ก่อนโปรแกรมเบรกทีมชาติเดือนหน้านะครับ อันนี้เป็นรายงานล่าสุดนะครับบอกว่าการเจ็บเนี่ยครับเป็นเพียงปัญหาเล็กแต่จะไม่แมนยูไม่มีแบ็กซ้ายซีเนียร์ไว้ใช้งาน เพราะว่าลุคชอแล้วก็มาเลเซียก็ต้องพักแบบยาวๆเหมือนกันนะครับ เรกิลอนเนี่ยไม่ได้ลงเล่นในเกมคาราบาวครับที่แมนยูถล่มคริสตัลพาเลซไป 3-0 นะครับยังไงก็ตามเขาได้เป็นตัวจริงใน 3 นัดก่อนหน้านั้น หลังย้ายจากสเปอร์ด้วยสัญญายืมตัวแมนยูจะเจอกับคริสตัลพาเลซอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันเสาร์เนี่ยที่โอลด์แทรฟฟอร์ดจากนั้นจะเปิดบ้านรับมือกาลาตาซารายในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับวันอังคารด้วยสำหรับเกมสุดท้ายของแมนยูก่อนเบรกทีมชาติครับจะเป็นเกมที่เล่นในบ้านนะโดยเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์ที่ 7 ตุลาคมนี้เรกิลอนครับจะพลาดเกมสุดสัปดาห์นี้อย่างแน่นอนส่วนอีก 2 นัดที่เหลือก่อนโปรแกรมเบรกทีมชาติก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าจะหายทันหรือเปล่าสำหรับเซร์คิโอ เรกิลอนตอนนี้มีรายงานจากเดลันติกบอกว่าเขาเจ็บอีกคนหนึ่งครับโอ้โหจะไม่แมนยูครับ ไร้มนทินครับขาดแบ็กซ้ายไปโดยปริยายนะครับแบ็กซ้ายซีเนียร์ตอนนี้ไม่มีใครแล้วจริงๆนะครับ ต้องมาตามว่าจะเจ็บมากเจ็บน้อยแค่ไหนสำหรับเซร์คิโอ เรกิลอนอาจจะได้เอาโซฟิยานอัมราบัตไปยืนเล่นก่อนหรือเปล่านะครับ จัดไปให้วัยรุ่น จัดไปยาวๆเลยครับผมไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงสำหรับสถานการณ์ของปีศาจแดงแมนยูตอนนี้จวดๆ